บ้านไหนนะคะที่ที่นอนใหญ่แบบนี้นะ ยกไปตีฝุ่นตากแดดไม่ได้ใครนะคะ ที่เป็นผดผื่นภูมิแพ้คันตามตัวยุบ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 นะคะ บ้านไหนมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูเครื่องดูดไรฝุ่นค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะคะว่าเครื่องดูดไรฝุ่นที่จะให้ดูวันนี้นะคะ ไม่เหมือนเครื่องดูดไรฝุ่นที่พิมเคยรีวิวมาทั้งหมดเลยค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะคือ Autobot Mite Robot Cleaner ค่ะ เป็นเครื่องดูดไรฝุ่นอัตโนมัติของ Autobot นะคะ จะบอกว่าเครื่องนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแล้วก็ไม่เหมือนทุกเครื่องที่พิมพ์รีวิวมาเลยค่ะค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันอัตโนมัตินะคะ เราไม่ต้องยกแบบนี้แล้วก็ถูถูถูเองเหมือนเครื่องอื่นๆนะคะ พอเครื่องนี้ค่ะเขาทำงานอัตโนมัตินะคะ และต้องบอกว่าเครื่องนี้ค่ะค่อนข้างจะอัจฉริยะเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะคำนวณทิศทางในการทำความสะอาดเอง เดินเองอัตโนมัติทั่วที่นอนเรานะคะ โดยที่ไม่ตกนะคะ เพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์การตกรอบตัวเลยค่ะทำให้เรานะสามารถที่จะปล่อยเครื่องนี้นะคะทำความสะอาดที่นอนโซฟาคือปล่อยเขาทำงานไปได้เลย แล้วเราก็มีเวลาเหลือๆค่ะ ไปทำอย่างอื่นได้แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะตกจากฟูกหรือว่าตกจากเตียงเลย เพราะว่าเขาไม่ตกค่ะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์ และนอกจากที่เราจะให้เขาเดินเองทำงานเองอัตโนมัตินะคะ เรายังสามารถที่จะถือทำงานเองได้ด้วยนะคะ โดยที่นี่ค่ะเขามีตัวปิดล้อมาให้นะคะ พอเราปิดล้อปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะถือแบบนี้นะคะ แล้วก็ถูไปกับโซฟาหมอนตุ๊กตาผ้าหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ผ้าต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะ ถ้าเราแบบว่าอยากจะทำเองบ้างอยากออกแรงนิดนึงนะคะ เราก็ถือทำเองแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งน้ำหนักนะก็ไม่ได้หนักมากค่ะ เราก็ถือทำงานได้เองสบายๆเลยค่ะ หลายคนสงสัยนะคะ พอบอกว่าเป็น robot เนี่ย คนก็จะคิดว่ามันทำงานยากไหมคะ จะบอกว่าง่ายมากนะคะ ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยใช้งานได้เลยนะ เพราะว่ามีปุ่มแค่หนึ่งปุ่มเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างนะคะ ใช้แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียว เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ มีปุ่มแค่หนึ่งปุ่มเท่านั้นนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องนะคะ ไฟสถานะจะเป็นสีเขียวขึ้น แสดงว่าเครื่องมีแบตค่ะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไฟสถานะจะเป็นสีฟ้า แสดงว่าเราเปิดแสง ยู วี นะคะ เป็นแสงสีม่วงเข้มตรงนี้นะคะ ทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไรฝุ่นค่ะ ให้กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการเปิดเครื่องค่ะ อันนี้จะเป็นการดูดแบบธรรมดานะคะ และถ้าเราอยากดูดแรงนะคะ เราก็กดซ้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้เครื่องก็คือจะดูดแรงมากกว่าเดิมค่ะ แล้วก็กดค้างไว้ก็คือการปิดเครื่องค่ะ วิธีการใช้งานที่บอกไปนะคะ เป็นการใช้งานทั้งแบบอัตโนมัติ แล้วก็แบบถือถูเองเลยนะคะ ต่างกันแค่ว่าใส่ฝาครอบล้อค่ะ ถ้าเราจะถูเองนะคะ ให้เราปิดฝาครอบล้อ แต่ถ้าเราจะให้ robot ทำงานอัตโนมัติ ก็ให้เราถอดฝาครอบล้อออกค่ะ เครื่องเขาจะรู้เองอัตโนมัติเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวพิมจะถอดฝาครอบล้อ แล้วก็ให้เขาทำงานให้ดูค่ะ เราถอดฝาครอบล้อแล้วนะคะ แล้วก็เอาเครื่องวางตรงไหนของที่นอนได้หมดเลยนะ เพราะว่าเครื่องเขาอัจฉริยะมากค่ะ เดี๋ยวเขาจะคำนวณทิศทางการเดินของเขาเองนะคะ แค่กดเปิดเครื่องแล้วก็กดให้เขาดูดได้เลย การทำงานของเขานะคะ ก็คือทำงาน สาม ขั้นตอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวกระทุ้งฝุ่นตรงนี้จะสั่นสะเทือนแล้วก็กระทุ้งฝุ่นให้ฝุ่นที่อยู่ลึกๆในที่นอนของเรานะคะ ในฟูกในโซฟาเนี่ยฟุ้งกระจายขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็จะใช้รังสี ยู วี นะคะฆ่าเชื้ออะไรฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแรงดูดถึง หนึ่งหมื่น พี เอ ค่ะ ก็จะดูดฝุ่นทั้งหมดตรงนี้นะคะ เข้าไปหมดเลยนะคะ แล้วฝุ่นทั้งหมดนะคะ ที่ดูดเข้าไปนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมีกรองคุณภาพสูงอีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นย้อนกลับนะคะ แล้วก็เป็นกรองที่แบบว่ากรองอนุภาพขนาดเล็กมากๆเลยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้ แล้วก็พวกเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆนะคะเขาจะมีไส้กรองด้านในอีก เดี๋ยวเสร็จแล้วพิมจะแกะให้ดูนะคะ พวกขนสัตว์เส้นผมฝุ่นผง แล้วก็เกสรดอกไม้อะไรต่างๆนะคะ ผิวหนังของเราเนาะที่แบบว่ามันก็จะมีหลุดรอดออกมาบ้างนะคะ ที่เขาบอกว่าฝุ่นละอองที่เยอะที่สุดเนี่ยอยู่ในที่นอนนะคะ แล้วสิ่งที่เยอะที่สุดตรงนี้มาจากผิวหนังของมนุษย์นะคะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ และยิ่งถ้ามีเครื่องนี้นะพิมบอกเลยว่าเราจะทำความสะอาดที่นอนทุกอาทิตย์เลยก็ยังได้นะคะ ทุกสัปดาห์เนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ่มเปิดแล้วก็ให้เขาเนี่ยจัดการเองให้เรานะคะ ได้ทุกสัปดาห์เลย แต่ถ้าให้เราเนี่ยทำเองนะ มันก็จะคงเป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้ทุกสัปดาห์นะคะ เพราะเราก็ต้องไปทำงานบ้านอย่างอื่นด้วยนะคะ พอเราแค่กดปุ่มเปิดแล้วเขาก็ทำงานเองนะคะ เอาไปวางบนที่นอนห้องหนึ่ง ไปวางบนที่นอนห้องสอง ห้องลูก ห้องคุณยาย ห้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่โซฟาห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือทำงานได้หมดทุกที่นะคะ กดแค่ปุ่มเดียวนะคะ ไม่ต้องออกแรงเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเครื่องดูดไรฝุ่นเครื่องนี้นะคะ ที่พิมพ์เนี่ยใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ดูดมาหลายห้องแล้วนะคะ ดูดทั้งที่นอนแล้วก็โซฟานะคะ มาดูกันว่าฝุ่นมันจะขนาดไหนนะคะ ที่นอนที่เราเห็นว่าขาวๆแบบนี้ บ้านไหนที่ยังไม่เคยดูดไรฝุ่นนะคะ จะบอกเลยว่าอีแน่นอนนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือถอดกล่องเก็บฝุ่นออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวพิมจะเทให้ดูนะ มันก็จะมีเส้นผม มีขนสัตว์ มีอะไรต่างๆนะคะ แล้วอันนี้นะคะ เขาจะมีกรองด้านในอีกชั้นหนึ่งนี่นะคะ ก็คือจะเห็นเลยว่ากรองละเอียดนะคะ ของเขาเนี่ยคือแบบฝุ่นผงขนาดเล็กนะคะ เยอะมาก แล้วก็มีกรองข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เดี๋ยวพิมจะเคาะให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้คือฝุ่นที่นอนแน่นอนเลยนะคะเนี่ย ฝุ่นที่นอนจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือ ถ้าซูมไปเล็กๆนี่คือถ้าเอาไปส่องกล้องนี่คือเห็นตัวไรฝุ่นแน่นอนนะคะ พอเคาะออกมาหมดนะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นผงเล็กๆนะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ อันนี้คืออยู่ในชั้นลึกของที่นอนนะคะ แล้วที่นอนใหญ่ๆอ่ะเราไม่ค่อยได้เอาไปตีฝุ่นแน่นอนว่าถ้ามีเครื่องดูดไรฝุ่นเราสามารถที่จะทำความสะอาดได้แบบดีมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ และพิมบอกเลยนะว่าเครื่องดูดไรฝุ่นค่ะ เป็นของจำเป็นเลยนะคะ ที่ทุกบ้านต้องมีค่ะ ถ้าใครสนใจเจ้าเครื่องนี้นะคะ เครื่องดูดไรฝุ่นอัตโนมัติของ Autobot แล้วก็พิมพ์ทิ้งลิงก์ร้าน Autobot ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ และแอบกระซิบบอกนิดนึงค่ะว่าตอนนี้นะคะ เราสามารถซื้อของกับ Shopee นะคะ ผ่าน YouTube ได้แล้วค่ะ ที่ตะกร้าสินค้ามุมด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ถ้ากดสั่งซื้อผ่านตะกร้าจาก YouTube อ่ะ ส่วนใหญ่มักจะมีส่วนลดให้ด้วยค่ะ ลองกดเข้าไปดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าคลิปต่อไปเราจะรีวิวอะไรให้ดูกัน ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรให้ดูแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย